สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ และจะเป็นอาหารอีสานนะคะ แกงอ่อมไก่ใส่ผักรวมค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ
Wow.
ไก่หั่นหยาบนะคะ มะเขือเปราะ ผักกวางตุ้ง ฟักทอง ผักชีลาว ใบแมงลัก และจะมีส่วนผสมค่ะ หอมแดงกับพริกแห้งตำรวมกันนะคะ หยาบๆค่ะ ไม่ต้องตำละเอียดมาก ตะไคร้ต้นทุบบุบๆค่ะ หั่นเป็นท่อน แล้วก็ส่วนผสมสำคัญก็จะมีน้ำปลาร้า ในน้ำปลาร้านี้มีเกลือนิดหน่อยนะคะ เกลือผงชูรส รสดี เท่านี้เองค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเมนูอ่อมไก่ใส่ผักรวม สไตล์บ้านๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เปิดแก๊สนะคะ ภาชนะหม้อค่ะ ตั้งไฟ ใช้หอมแดง หั่นหยาบลงไปก่อนเลยคั่วส่วนผสมนะคะ ใส่ตะไคร้ คั่วให้หอมเลยค่ะ คั่วให้หอมเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะพอเริ่มแห้งแล้วนะคะ พอเริ่มตะไคร้เริ่มแห้ง เริ่มมีกลิ่นฉุนขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อไก่เลยค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปคั่วค่ะ คั่วกับเครื่องแกงที่
แซ่บนัวชัวร์ๆเลย
<coughs> กลิ่นสุดยอดเลยค่ะ อยากให้มือถือเรามีกลิ่นเนี่ยคั่วไปเรื่อยๆค่ะ <coughs> ตากล้องเรา ผู้ช่วยเรา แล้ว
จะสู่ขิดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ กลิ่นฉุนมากค่ะ คั่วไปเลยค่ะ ต้องคั่วให้เขาแห้งก่อนนะคะ คั่วไปเรื่อยๆพอเริ่มได้ เราเอาส่วนผสม
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าสิ่งสำคัญ
เพิ่มความอร่อย
อันนี้แม่ผสมผงชูรสรสดีแล้วก็เกลือเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ โอ้ เอาไปคั่วนะคะ คั่วให้เครื่องเขาเข้ากันก่อน ค่ะคั่วก่อนพอเครื่องเข้า เอากินต้มเฮ้ย
แซ่บจริงๆฮัดชิวดังแบบนี้ต้องอร่อยมากๆ
เติมน้ำนะคะ เติมน้ำเลย แล้วแต่คนชอบ แกงอ่อมเราชอบน้ำขลุกขลิกเราก็ใส่น้ำขลุกขลิกได้เติมน้ำเข้าไปค่ะ เติมน้ำให้ท่วมตัวไก่ท่วมไก่ที่เราผัดไว้ แม่เติมน้ำให้ หอมไหมแม่บา
หอมมากๆ
แม่บาดูให้คุณผู้ชมดูว่าน้ำระดับไหนเพราะว่ามัน น้ำไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็รอให้
กลิ่นหอมมากๆ
ไก่เดือดแล้วก็สุกก่อนค่ะแล้วเราถึงจะเติมผัก ประมาณ10 นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว10 นาทีค่ะคุณผู้ชมดูค่ะน้ำเดือด น่ากินมากระหว่างนี้เราลองชิมก่อนนะคะ
ระหว่างนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ ถ้าเครื่องปรุงตัวไหนขาดคุณผู้ชมสามารถเพิ่มปลาร้าเพิ่มได้ตามใจชอบค่ะทีนี้เราจะมาเติมผักกันค่ะผักที่สุกยากเราใส่ฟักทองก่อนนะคะอันดับแรก ใส่ฟักทองลงไปเลย ค่ะ ฟักทองเป็นผักที่สุกยาก
นี่นะคะสีของฟักทอง
ฟักทองมันมากค่ะ ฟักทองจากสวนคุณย่า คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าคะเห็นหน้ามันไหมหน้าแบบสีสันแบบสวยงามมากเลยค่ะรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มผักที่ตัวเองต้องการหามาได้เยอะๆได้ค่ะ ใส่ผักกาดใส่อะไรเพิ่มได้ด้วย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บนึง เราก็จะใส่ ต่อไปจะใส่มะเขือเปราะค่ะมะเขือเปราะ เดี๋ยวรอให้ฟักทองเดือดแป๊บนึงก่อนนะคะ ใส่ฟักทองเสร็จนะคะพอเริ่มเดือดแล้วนะคะใส่มะเขือเปราะตามไปเลยค่ะ มะเขือเปราะไม่ต้องให้สุกมากให้มันกรอบๆมะเขือเปราะ
อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมาก
อยากบอกว่ากลิ่นหอมมาก
น้ำลายแตกเลย
มะเขือเปราะตามด้วยผักกวางตุ้งค่ะ
นี่ค่ะ
ผักกวางตุ้ง รอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วถึงตามตบท้ายด้วยผักชีลาวกับผักอีตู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 
พอใส่ผักไปเพิ่มและกลิ่นความหอมอะไรนี่
อยากจะให้
เพิ่มขึ้นมากๆ
มือถือมีกลิ่นจังเลยค่ะ
ท่านผู้ชมจะได้รับกลิ่นอันหอมหวนและแซ่บนัว
มีเทคนิคง่ายๆนะคะไม่ต้องปิดฝานะคะ จะทำให้ผักเราดูสีเขียวสดค่ะ
นิ่งค่ะ
รอให้เดือดสักหน่อยนึงนะคะ ประมาณ20 วินาที เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักอีตูกับผักชีลาวค่ะ ตอนนี้ฟักทองกับมะเขือเปราะเริ่มได้ที่แล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะมาใส่
นี
ผักชี่ลาวกับใบแมงลักเล
หอมหอม
ย ถืออันว่าเป็นที่เสร็จสิ้นนะคะ คน น่ากินจังเลยค่ะผู้ชม ปิดไฟเลยค่ะ
ปิ้ง
อ้า ว เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ ชามเสิร์ฟนะคะ
นี่คือภาพรวมเสร็จแล้วนะคะของ อ่อมไก่ใส่ผักรวม หอมฉุยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม
Wow.
บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง นะคะ บ๊ายบาย